อย่าลืมกดไลค์ กดดับไฟนะคะ The pillow don't feel. I know already how the pillow climb. เฮ้ยเมื่อกี้เราขึ้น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 ไปตรงตรงนั้นน่ะ
ฮะ จริงป่ะ
ใช่
ไหนดูดิ โอ้โห
มิโร่ มองไม่เห็นไหม
เห็น
It's a love seat, love seat.
อุ้ย มันคืออะไรนะ ไม่เห็นรู้จัก
ไม่รู้มัน How I love sweet.
Love seat. Yeah?
Why why need to cry? มากเลยมันดู
ไหน เอ้ย เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ
น่ารักไหม อยากเอาไหม
เออ
Okay. Wait, wait. Here also have.
Super cute.
Super cute. This one is called, it look like heart or not? Look like heart shape.
Hot.
Ah.
น่ารักไหม
น่ารัก
So cute.
Cute.
The yeah, heart shape.
It
Give me one.
Maybe you can do what I do when I'm really shy. You can shy.
เอาตะกร้าเล็กก็ได้ค่ะ ไหม อ่ะ เลือกแล้วใส่ตะกร้าไป เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปอ่านข้างบน
อ่า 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 จะเล่นนี้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พอแล้ว
หิวเหรอ ตรงโน้นแก ในคอร์เนอร์